สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมช่องน้ำฝนนภาทิพย์ทุกท่าน ที่กำลังรับชม ขอบคุณทุกการติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์ มื้อนี้เฮาหยุดเนาะมื้อนี้พิษจากโควิดโคโรนา ก็เฮาก็กำลังปาร์ตี้กินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตาดนๆเทื่อนานทีปีหนปีละเทื่อ เพราะว่าซุมื้อมีแต่ไปงาน ช่วงนี้ก็ว่างจักหน่อย มื้อนี้เฮาก็ กำลังกินข้าว อันนี้คุณพ่อ แซ่บบ่ <laughs> อันนี้คุณหลาน สวัสดีครับ ชื่อหยัง
คือโฟกัสครับ
ชื่อโฟกัสครับ อันนี้ชื่อว่าหยังคะ
ค่ะ
นัชชา
เว้าดังๆเว้าดังๆ
อันนี้ค่ะ ชื่ออะไรคะ
โยเกิร์ต โยเกิร์ตจ้ะ
โยเกิร์ตจ้ะแซ่บบ่
อยากกินโยเกิร์ต
เออ พร้อมหน้าพร้อมตามื้อนี้โอ้ลืมแม่ครัว แม่ครัวค่ะ แม่ครัว โอนแล้ว อย่าเฮ็ดใหม่เด้อ แม่ครัวสุดสวย อันนี้แม่ครัวสุดสวย เออ
เป็นจุดเป็นยังไงความสภาพอยู่เด้อ
เออ
ขึ้นไปแล้ว
เออ อันนี้
จ้างแล้วก็ผู้ที่
ปาร์ตี้
จ้างแบบ
กินข้าว
คือเก่าเด้อ
ข้าวแลงนำกันพี่น้อง
บอกไปหาท่านเจ้าภาพไปห้อง
บ่ได้ไปงาน2-3มื้อแล้วก็เลยปาร์ตี้ หัวหน้าเพิ่นเลี้ยง <laughs> พาขับรถฉลอง ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่องเฮาเนาะตอนนี้1,700กว่าๆก็ขอบคุณทุกการติดตามกดไลค์กดแชร์ ที่ให้กำลังใจรับชมคลิป เดี๋ยวเขาจะช่วงนี้ว่างเดี๋ยวเขาจะเฮ็ดคลิปเรื่อยๆต่อๆไปเดี๋ยวลงให้เบิ่ง ชีวิตประจำวันนี่แหละ
ขอบคุณคนจ้าง
ขอบคุณเจ้าภาพทุกท่านเนาะ ที่ให้กำลังใจขอบคุณทุกการจ้างงาน ขอบคุณทุกแรงเชียร์แรงใจ
จานเยอะไหม
ช่วงนี้ก็อาจจะ ติดขัดนิดหน่อย ก็บางงานก็ยกเลิกบางงานก็บ่ยกเลิกก็ขอบคุณเจ้าภาพทุกท่าน กินข้าวนำกันพี่น้อง เดี๋ยวกินก่อนเดี๋ยวจะ เฮ็ดคลิปให้รับชมเรื่อยๆเพราะว่าช่วงนี้เราก็ บ่ได้ไปงานเนี่ยก็ว่างแล้ว เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าเดี๋ยวกินข้าวก่อนบ๊ายบายบ๊ายบายแซ่บบ่